วันนี้มา test รอกตัวนี้ ตัวใหม่นะ เป็นคาร์บอนเลยนะเห็นไหม ไม่ได้ทำสีนะ โชว์ลายไปเลย โชว์ลายคาร์บอนไปเลย เป็นงานแบบงานดิบโชว์เลยนะครับ แขนเขาเป็นคาร์บอน ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วน้ำหนักแค่ 120 กรัม เดี๋ยวผมให้ดู ข้อ ที่ทุกทำไมต้องเป็นรอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขยับก่อนแม่งกลัวฝาตกน้ำ นี่ หนุ่มแม่เหล็กแบบถ้วยครับ เป็นหนุ่มแม่เหล็กแบบถ้วย แล้วก็เนี่ย ถ้วยแบบถ้วยเป็นนะ ใครจะไปโมก็แล้วแต่เลยนะ ฝาคาร์บอนหมดเลย เป็นคาร์บอนหมดเลย น้ำหนักเบา 120 กรัม เดี๋ยวลอง test ตีสวนลมให้ดูครับ นี่ให้ดูลมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับนี่ ดู ลมมาทางนี้นะ อันนี้ไม่ได้ปรับคอนช่วยเลยนะนี่ไหลปื๊ดเลยนะ เดี๋ยวลองตีสวนลมเลยนะครับ เป็นกบยางนะครับ นี่วิ คนไหลอ่ะ อันนี้ผมตีข้างไม่ถนัดนะ มันจะเก้งๆกลางนิดนึงนะ เดี๋ยวลองปรับคอนช่วยหน่อยนะ ปรับคอนช่วยนะเราตีหวดๆนะ นี่เลยไง พอมีคอนช่วยแล้วสบายเลย แม่เหล็กทำงานดีมากครับ แล้วก็ส่งเหยื่อแบบเงียบ ไม่มีเสียงเลยเห็นไหมเงียบเลยครับ นี่คือผมตีสวนลมแล้วนะดูต้นไม้ไหวข้างหน้านะลมเนี่ยมาทางข้างหน้านี้เลยนะ ตีเนี่ยดูปล่อยมือโอ้ แล้วเงียบ แล้วเบามือมากเลยครับ พอน้ำหนักรอกมันแค่ เท่าไหร่อ่ะ120อ่ะ120 กรัมอ่ะแบบเบาหวิวเลย เดี๋ยวขอ test ต่ออีกหน่อยนะครับ แล้วก็ถึงจะมีผลิตวางจำหน่ายนะครับ